สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกาลาเทียบทที่สองข้อที่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ผมอยากจะอ่านข้อที่สำคัญเพียงสองข้อก็คือข้อที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นข้อพระคัมภีร์ที่คริสเตียนส่วนใหญ่นะครับจะท่องได้พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงรักข้าพเจ้าและสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้กระทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะเพราะว่าถ้าความชอบธรรมเกิดจากธรรมบัญญัติแล้วพระคริสต์ก็ทรงสิ้นพระชนม์โดยเปล่าประโยชน์ในพระคัมภีร์กาลาเทียอย่างที่ได้กล่าวแล้วก็คือว่ามีคนสอนผิดมาพยายามจะชี้ว่าการรอดพ้นจากความผิดความบาปนั้นกระทำได้โดยความเชื่อและจะต้องทำตามธรรมบัญญัติแต่ว่าคำสอนในพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงที่อาจารย์เปาโลได้รับและแม้แต่ท่านเปโตรเองได้รับก็ไม่ได้เน้นเรื่องของการกระทำตามธรรมบัญญัติแต่เป็นการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่แค่บทบัญญัติที่อยู่ภายนอกต้องแยกสองอย่างออกจากกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้หมายถึงธรรมบัญญัติทั้งหมดธรรมบัญญัติมีส่วนหนึ่งที่เป็นศาสนกิจดังนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมายแต่ส่วนที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเช่นการยกโทษกันความรักต่อกันและกันรักพระเจ้าด้วยสุดใจมีการถวายทศางอะไรเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องของสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องของศาสนกิจที่อยู่ในธรรมบัญญัตินะครับและพระคัมภีร์ในตอนนี้จากข้อกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะเราเป็นคนชอบธรรมอย่างไรอันที่หนึ่งครับโดยการถูกตรึงกับพระคริสต์พระคัมภีร์ได้บอกว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วเมื่อคนหนึ่งวางใจในพระเยซูคริสต์เขาได้เข้าส่วนกับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เฉพาะในปัจจุบันแต่ในอดีตของเขาได้รับการตรึงให้ตายจากต่อความผิดความบาปปัจจุบันนั้นเขาก็อยู่กับพระคริสต์และอนาคตเขาอยู่กับพระองค์ด้วยคำว่าตายกับพระคริสต์หมายถึงเอาความสำเร็จเอาความล้มเหลวเอาความภูมิใจเอาความผิดความบาปเอาความรู้สึกที่ภูมิใจในตัวเองความเสียใจความผิดหวังไปตรึงกับพระคริสต์ทั้งหมดนะฮะนั่นคือคนถูกตรึงไว้กับพระคริสต์บางคนเอาเฉพาะความความรู้สึกไม่ดีไปตรึงไว้กับพระคริสต์แต่ไอความรู้สึกภูมิอกภูมิใจเก็บเอาไว้นั่นก็ไม่ใช่นะครับตายก็ตายให้มันหมดไม่ใช่แค่สลบไปหรือเป็นเหมือนซอมบี้นะครับอันที่สองนะครับมีชีวิตโดยศรัทธาในข้อที่สิบหกได้บอกกับกับเราบอกว่า แต่ก็ยังรู้ว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยศรัทธาในพระเยซูคริสต์เท่านั้นพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่า นะฮะในข้อที่สิบหกนี้มีคำว่าศรัทธาถึงสามครั้งด้วยกันและข้อยี่สิบอีกครั้งหนึ่งกำลังบอกว่าคนคนหนึ่งจะเป็นคนชอบธรรมได้ต้องต้องโดยความเชื่อในพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นครับเชื่อในการทรงไถ่เชื่อในการทรงปกป้องเชื่อในการทรงนำพาของพระเจ้าเชื่อในการเตือนสอนของพระเจ้าเชื่อในการเปลี่ยนแปลงเชื่อในเรื่องของฤทธิเดชในการทำพันธกิจเชื่อเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อตามพระคัมภีร์โรมบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดดังนั้นเองเนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลจึงได้กล่าวบอกว่าการที่ท่านเป็นคนชอบธรรมนั้นไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยศรัทธาในพระเยซูเท่านั้นนะครับเป็นการศรัทธาในทุกๆเรื่องในพระเยซูคริสต์นะครับ วันนี้เราก็ต้องอยู่ด้วยศรัทธานะครับทุกอย่างต้องศรัทธาต้องใช้ความเชื่อเสมอ อันที่สามก็คือซาบซึ้งในพระกรุณาในข้อที่สิบเจ็ดพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่าการที่เราขวนขวายจะเป็นคนชอบธรรมโดยพระคริสต์เป็นคนชอบธรรมโดยพระคริสต์เราอาจจะทำบาปได้นะฮะ ทำไมครับเพราะพอเรากำลังขวนขวายโดยพระเยซูคริสต์เราก็กลับพึ่งธรรมบัญญัติและการที่เราพึ่งธรรมบัญญัตินั้นหมายถึงเราทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะซึ่งอย่างในข้อยี่สิบเอ็ดซึ่งหมายถึงว่าพระคุณของพระองค์ไม่เพียงพอ ถ้าพระคุณของพระองค์เพียงพอมันก็ไม่ต้องพึ่งการกระทำของเราแต่เพราะพระคุณของพระองค์ไม่เพียงพอก็เป็นการประมาทต่อพระคุณของพระเจ้าเปาโลจึงสรุปว่าท่านเองไม่ทำให้พระคุณพระเจ้าเป็นโมฆะ แต่ว่ามีบางคนทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะเพราะเน้นในสิ่งที่อยู่ภายนอกปัจจุบันนี้สิ่งที่พระเจ้าต้องการบอกกับเราก็คือว่า เราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว เรามีชีวิตโดยศรัทธาเราซาบซึ้งในพระกรุณาของพระเจ้าและนั่นคือความหมายของการเป็นคนชอบธรรม และความเชื่อ อย่าลืมนะครับคนชอบธรรมถูกตรึงกับพระคริสต์ มีชีวิตโดยศรัทธาเนี่ย และซาบซึ้งในพระกรุณาขอพระเจ้าอวยพรครับ